The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เมืองหมอกขาว สอง แปลนิยายวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด สติกมา ทันใดนั้นแองเจเล่ก็ตะโกนในขณะที่ทั้งหมดกำลังเดินเข้าไปในประตู อะไร พ่อมดทั้งสามหันมาพร้อมกัน แองเจเล่ถือกล่องดำในมือขวา เจ้าเชื่อข้าหรือไม่ว่ากล่องนี้ไม่ใช่ของข้า แต่มีใครบางคนวางไว้ในมือของข้า ข้าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คิดให้ดีก่อนที่เจ้าจะทำอะไร แองเจเล่หยุดชั่วครู่และพูดต่อ ข้าเชื่อว่าถ้าวิญญาณสามารถใส่กล่องไว้ในมือของข้าได้ โดยไม่ได้สังเกต เห็นได้ชัดว่ามันสามารถแทงมีดเข้าไปในหัวใจของข้าได้ ก่อนที่ข้าจะสู้กลับ ทั้งสามลังเลชั่วครู่ แต่เลไลก็ส่ายหัว กรีน ข้าไม่ใช่พ่อมดคนเดียวกันกับที่แพทให้เจ้า ความกลัวจะหยุดเจ้าจากความก้าวหน้า มันไม่ใช่ความกลัว แองเจเล่ตอบอย่างสงบ เจ้าไม่จำเป็นต้องเสี่ยง เราได้รอดจากอุปสรรคทั้งหมด และโอเมนทิสก็อยู่ข้างหน้าเรา เจ้าไม่สามารถต่อสู้กับสิ่งที่เจ้าไม่สามารถมองเห็นได้ ยอมรับมันซะเถอะว่าเจ้ากลัวสิ่งนี้ เลไลท์ขบริมฝีปากในขณะที่สายตาของเขามองไปที่กล่องบนฝ่ามือของแองเจเล่ ทำไมวิญญาณถึงไม่มอบกล่องนั้นให้ข้าแทนที่จะเป็นเจ้า แองเจเล่ยังคงเงียบเนื่องจากเขาไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนี้ ไม่เอาน่า ตอนนี้เราไม่มีเหตุผลที่ต้องโต้เถียงกัน มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรายังเป็นทีมอยู่ สติกมาพยายามอธิบายให้บรรยากาศดีขึ้น ไปกันเถอะ เรไลท์ส่ายหัวและหันกลับไปหายในหมอกของเมือง สติกมายิ้มขอโทษ เขาพยักหน้าเล็กน้อยและเข้าเมืองไปพร้อมกับฮิคาริอย่างรวดเร็ว แองเจเล่และมาริซารออยู่ข้างนอกเมืองอย่างเงียบๆ และเฝ้าดูพ่อมดทั้งสามหายไปในหมอก มันเริ่มมืด เมฆได้หนาขึ้นและลมก็แรงขึ้น ทำไมเจ้าถึงไม่เข้าไปกับพวกเขา แองเจเล่สงสัย มาริซายังลังเลอยู่และตอบ ฉากที่ข้าเห็นในห้องมันน่ากลัว ข้าเพียงดัดแปลงรูปแบบคาถารักษาในหอคอยหกวงแหวน ข้าไม่เก่งเรื่องการต่อสู้ และข้าเกลียดมัน อย่างไรก็ตาม ข้าก็ยังรู้สึกไวกับพวกผี และข้ามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น หา แม้แต่ตอนที่พวกเขาไม่ต้องการให้เจ้าเห็นงั้นหรือ แองเจเล่หรี่ตา ใช่ ข้ารู้ว่ากล่องไม่ใช่ของเจ้า มันมีความรู้สึกเดียวกับผู้หญิงที่ข้าเห็นในห้องนอน ทำไมเจ้าถึงไม่ลองโยนมันทิ้งไป มาริซ่าตอบเสียงเบา แองเจเล่นึกถึงอุปสรรคที่เขาเจอระหว่างการเดินทาง เขามีปัญหากับผึ้งเมฆาและจิตวิญญาณพายุ แต่เขาก็หลบส่วนอื่นมาได้อย่างง่ายดาย ด้วยคำแนะนำของสติกมา มอริซ่าเป็นพ่อมดแสงที่อ่อนแอ แต่เธอช่วยได้อย่างมากเมื่อสติกมาได้รับบาดเจ็บสาหัส แองเจเล่สงสัยว่าทุกสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยองค์กรพ่อมดมืด องค์กรอาจจะต้องการเห็นว่าพวกเขาสามารถอยู่รอดจากอุปสรรคได้ทั้งหมด และไปถึงโอแมนดิสแบบเป็นๆได้หรือไม่ แองเจเล่ส่ายหัวและถอนหายใจด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย ลองหาสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆและรอพวกเขากำจัดผีกันเถอะ ตกลง พวกเขาเดินเข้าไปในป่าและเริ่มพบพื้นที่ว่างเล็กๆ แองเจเล่ใช้เชี่ยวชาญโลหะเพื่อล้มต้นไม้ขนาดใหญ่หลายต้นและตัดมันเป็นแผ่น พื้นไม้มันถูกมัดด้วยโลหะและแท่งแทงเข้าไปในโคลน ประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมาก็มีพักบ้านพักไม้ขนาดเล็กถูกสร้างขึ้น ผนังและหลังคาปกคลุมไปด้วยชั้นโลหะบางๆ เขาต้องการทำให้แน่ใจว่าที่พักดีพอสำหรับรับมือกับพายุได้ ที่พักมีขนาดค่อนข้างเล็ก แต่มันก็พอสำหรับคนสองคนที่อยู่ข้างใน โดยการวัดที่แม่นยำโดยซีโร่ แองเจเล่ไม่เสียไม้อย่างสูญเปล่า เขาสร้างอาคารเสร็จก่อนที่มันจะถึงเวลากลางคืน การตัดต้นไม้และเชื่อมต่อแผ่นไม้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเขา แองเจเล่ยืนอยู่ข้างหน้าของทางเข้าที่พัก จ้องไปที่หมอกขาวอย่างเงียบๆผ่านช่องว่างระหว่างต้นไม้ มอริซ่าพบกิ่งไม้แห้ง เธออยากจะทำกองไฟขนาดเล็กเพื่อทำอาหาร แองเจเล่เล่นกับกล่องดำในมือในขณะที่จุดแสงสีน้ำเงินกระพริบข้างหน้าสายตาของเขา ทันใดนั้นเขาก็โยนกล่องดำขึ้นไปในอากาศ กล่องดำพุ่งผ่านอากาศและหายไป เขาใช้แรงกับกล่องอย่างมากในการโยนมันกลับไปในเมืองหมอกขาว เจ้ากำลังทำอะไร มีเสียงผู้หญิงอยู่ข้างหลัง แองเจเล่รีบหันไปและเห็นมอริซ่ากำลังมองเขาพร้อมกับถือกิ่งไม้ในแขนของเธอ เธอเปิดปากแต่ไม่มีเสียงอะไรออกมา มันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนปิดหูของเขาด้วยผ้าหนา หลายวินาทีต่อมาแองเจเล่ก็ได้ยินเสียงของมอริซ่าอีกครั้ง กรีน เจ้าเป็นอะไรไหม มอริซ่าสับสนในขณะที่เธอชี้ไปที่เท้าของแองเจเล่ กล่องของเจ้าอยู่บนพื้น แองเจเล่ตกใจ เขามองลงไป กล่องดำอยู่บนพื้นหญ้า ข้างเท้าของเขา ราวกับว่ากล่องถูกแองเจเล่ทำตกโดยบังเอิญ ฉากนี้ทำให้หัวใจของแองเจเล่รู้สึกเย็นยะเยือก เขาแน่ใจว่ากล่องถูกโยนไปแล้ว นอกจากนี้เสียงที่เขาได้ยินตอนแรกก็ไม่ได้มาจากมอริซ่า มันเป็นเสียงแหบของผู้หญิงที่พูดเสียงสั่น ไม่มีอะไร ข้ากำลังตกทำตกโดยบังเอิญ แองเจเล่หยิบกล่องขึ้นมา เอาล่ะ ข้าจะเตรียมอาหารสำหรับเราและซุป มอริซ่าพยักหน้าและเธอก็หันกลับไปและเข้าไปในที่พัก ซีโร่แสดงบันทึกให้ข้าดู ข้าต้องการเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้ากันแน่ แองเจเล่หายใจเข้าลึกๆและสั่ง กำลังโหลดบันทึก หลายวินาทีต่อมาสายตาของแองเจเล่ก็เบลอชั่วครู่ และเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นก็มีอยู่ในสายตาของเขา ฉากเริ่มจากตอนที่เขากำลังเล่นกล่อง แองเจเล่มองไปที่ภาพอย่างเงียบๆ เขาลุกขึ้นยืนข้างหน้าที่พักไม้และทำกล่องดำตกโดยบังเอิญ มันดูเหมือนร่างกายของเขาเป็นอัมพาตชั่วครู่ และมอริซ่าก็พูดกับเขา หลังจากที่หยิบกิ่งไม้แห้งใกล้ๆมา พวกเขาคุยกันสั้นๆ และไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก การแสดงออกของแองเจเล่เปลี่ยนไป เขาไม่อยากจะเชื่อว่าบันทึกไม่ได้แสดงให้เขาเห็นตอนที่โยนกล่องดำไป ซีโร่มักจะใช้กระแสสะท้อนของคลื่นพลังงานที่แองเจเล่ปลดปล่อย เพื่อบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเขา มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะบันทึกผิดพลาด ถ้าความจำของแองเจเล่แตกต่างจากบันทึกของชิปก็มีความเป็นไปได้เดียวกัน เท่านั้น มีบางอย่างเปลี่ยนความทรงจำของเขา และทำให้เขาคิดว่าเขาโยนกล่องไป แต่กล่องเพิ่งตกลงไปที่พื้น อะไรวะเนี่ย นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมข้าถึงเกลียดผี บ้าเอ้ย แองเจเล่ถอนหายใจ เขาพยายามเปิดกล่อง แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ มันถูกผนึกอย่างสมบูรณ์ และฝาก็เป็นของปลอม เขาด่าผีหลายครั้ง และรู้ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้ ที่จะกำจัดพวกมันอย่างสมบูรณ์ แองเจเล่เป็นพ่อมดทางการที่มีค่าสถานะสูง และมั่นใจว่าเขาสามารถหลบการสาปครั้งนี้ได้ เขากลับไปที่พักไม้และมีซุปเห็ดที่มอริซ่าทำไว้อยู่ กลางคืนได้มาถึง สายลมได้พัดผ่านโดยประตูอย่างรุนแรง เสียงของมันเหมือนมีคนกำลังร้องไห้ด้วยเสียงแหลมสูง แองเจเล่นั่งอยู่ข้างกองไฟ พยายามติดต่อสติกมาด้วยรูนสื่อสาร มีรูนสีดำรูปดอกทานตะวันกระพริบที่เล็บของเขา มันเป็นรูนสื่อสารของสติกมา สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง แองเจเล่ถาม เราทำได้ดี เลไลได้ตรวจสอบอาคารและไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรากำลังกินอาหารอยู่ตอนนี้ สติกมาตอบ ระวังตัวไว้ ข้าแน่ใจว่าผียังอยู่ ยังจำกล่องดำที่เราพูดถึงตอนบ่ายได้ไหม ใช่ ทำไม ข้าโยนมันทิ้งไป แต่วินาทีต่อมากล่องดำก็ปรากฏอยู่ตรงเท้าของข้า แองเจเล่พูดเสียงเข้ม มันกลับไปที่เท้าของเจ้า สติกมาฟังดูตกใจ ไม่เอาน่า อย่าพยายามทำให้ข้ากลัว มันไม่ใช่เรื่องตลก ข้าไม่ได้ล้อเล่น แองเจเล่ยืนขึ้นและมองไปที่มอริซาผู้หญิงคนนี้เหนื่อยเกินไปและตัดสินใจที่จะงีบหลับ แองเจเล่ก้าวไปจากประตูและพูดต่อ ข้าแน่ใจว่าข้าโยนมันไป แต่ ทันใดนั้นก็มีชายที่คุ้นเคยปรากฏในสายตาของเขา ผมสีดำ ใบหน้าซีด ชุดคลุมดำ และมีดดำที่อยู่เอว มันเป็นสติกมาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเลือด เขาวิ่งไปที่พักไม้ด้วยความเร็วเต็มที่ วิ่ง กรีน วิ่ง มันกำลังมา โอ้พระเจ้า สติกมาตะโกน เฮ้ กรีน เกิดอะไรขึ้น เสียงของสติกมายังถูกส่งมาจากรูนสื่อสาร และซุปเห็ดของเขาเกือบจะเสร็จแล้ว แต่มันก็ไม่ค่อยมีรสชาติ เราต้องการเครื่องเทศของเจ้า แองเจเล่มองไปที่ชายคนนี้ ที่วิ่งมาทางเขาและฟังคนที่พูดผ่านรูนกระ กะโหลกของเขาชา อะไรวะเนี่ย เจ้าเป็นภาพลวงตางั้นหรือ กรีน ฟัง เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ สติกมากำลังกระวนกระวาย และเขาเกือบจะล้มลงไปที่พื้น แองเจเล่ไม่ได้ขยับแม้แต่น้อย เขายังพยายามคิดไม่ออกว่าคนไหนเป็นสติกมาตัวจริง ข้อความจากรูนสื่อสารแสดงให้เห็นว่าสติกมากำลังกินซุปเห็ดกับเลไลท์ในอาคาร แต่คนที่อยู่ข้างหน้าเขาปกคลุมไปด้วยเลือดสดๆ เจ้าเป็นสติกมาตัวปะหรือเปล่า แสดงหลักฐานให้ข้าดู แองเจเล่ถามเสียงเข้มและถอยหลังไปหนึ่งก้าว บัดซบ เจ้าสารเลวนั่นหลอกข้า และเลไลท์ด้วยวิธีเดียวกันกับนี้ สติกมากำลังมีปัญหาในการหายใจ เขารีบเปิดใช้งานรูนสื่อสารบนเล็บของเขา มีรูรูปงูสีดำกระพริบที่เล็บของเขา มันเป็นรูนสื่อสารของเองเจเล่ ในขณะเดียวกันเสียงจากรูนสื่อสารของสติกมาก็เปลี่ยนไป กรีน เจ้ายังอยู่ไหม เกิดอะไรขึ้น มันมีเสียงแหบแห้ง มันฟังดูเหมือนหญิงชราคนหนึ่งที่พูดเสียงสั่น มันเป็นผู้หญิงที่เลียนเสียงของสติกมา บัดซบ คนไหนตัวจริง แองเจเล่ขมวดคิ้ว เขาก้าวถอยหลังอีกครั้งอย่างช้าๆ มีจุดแสงสีน้ำเงินกระพริบข้างสายตาของเขา จบนะครับกับตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ก็อายเป็นไงต่อไปก็ก็ อ่า อ่า ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะครับห้าครั้ง อ่า เดี๋ยวผมมี spoil หลังคลิปนะครับ หลังจากนี้อีกหนึ่งนาทีนะครับ ก็หลังจากนี้หนึ่งนาทีผมจะ spoil แล้วนะครับ ก็คือมันค้างนะครับ คนอื่นก็คนจากคนที่ค้างก็อ่าดู spoil หน่อยๆก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้หน่อยนะครับ จะไม่เยอะมาก แล้วก็อ่าถ้าใครอยากดูทีเดียวก็รอเก็บไปได้นะครับ ก็ใครอยากดูทีเดียวสามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะไป spoil นะครับ อีกหนึ่งนาทีข้างหน้านะครับ นานหน่อยนะครับ เพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่อคลิปมันยาวขึ้นเล่นเฉยๆเวลา render จะได้นานๆนะครับ เพื่ออะไรไม่รู้ ก็รอดูกันว่าครับตอนไหนจะเป็นตัวจริงนะครับ ก็ อ่า ไม่มีอะไรผมแค่ค้างอะแต่ผมอยากอ่านต่อจริงๆแต่น่าจะไม่เสร็จนะครับ ถ้าอ่านต่อจริงก็ได้ในคลิปเดียวนะครับ แล้วผมไม่อยากลงแบบสามคลิปนะครับ เพราะมันจะไม่ตรงล็อกนะครับ ก็ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เราจะ spoil กันนะครับ แล้วก็ แล้วก็นั่นแหละครับ ผมไม่อยากอ่านคนเดียวมันน่าเบื่อก็เลยมาอ่าน spoil อย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปก็อ่านอีกรวดหนึ่งนะครับ อ่าห้าวินาทีนะครับ <coughs> มา มาฟัง spoil กันครับ แองเจเล่ถูกหลอกด้วยภาพลวงตาหลายครั้ง แต่สติกมาข้างหน้าเขาดูเหมือนตัวจริง เสียงที่มาจากรูนสื่อสารยังแหบแห้ง แต่มันเป็นไปไม่ได้ว่า มีคนขัดขวางข้อความด้วยการใช้คลื่นสื่อสารที่แข็งแกร่ง เขายังมีเวลายากลำบากในการพยายามหาว่าเขาควรเชื่อใจใคร จุดแสงสีน้ำเงินกระพริบอยู่ข้างหน้าสายตาของแองเจเล่เขา บอกให้ซีโร่สแกนสติกมาชิปได้ยืนยันว่าสติกมาข้างหน้าของเขาเป็นตัวจริงตามคลื่นพลังจิตที่ปลดปล่อยมาแต่แองเจเล่ยังสงสัย มีอะไรอีกไหมข้าต้องการหลักฐานที่ดีกว่านี้เขาถามเสียงเข้มมอริซ่าได้ยินเสียงและก้าวออกมาจากที่พักเธอเห็นสติกมาพูดกับแองเจเล่และรีบเดินไปหาทั้งสองอย่างรวดเร็ว สติกมาเกิดอะไรขึ้นที่ข้าสามารถช่วยเจ้าได้มีแสงสีขาว <laughs> เร็วไปไหม มีแสงสีขาวล้อมรอบมือของเธอและเริ่มรักษาอย่างรวดเร็ว เอาจริงหรือสติกมามีรอยยิ้มคมขึ้นบนใบหน้าเขามองไปรอบๆและลดเสียงลงเจ้ารู้อะไรไหมข้าพบกับเจ้าที่สนามบินแมนตูไปทางใต้หลังจากเดินผ่านหุบเขาเวจีเมื่อว่าอย่างไงก็ตามเราต้องไปตอนนี้ สติกมาเย็นลงและพูดมันดูเหมือนว่ามันเป็นอาณาจักรของผี ข้ารู้สึกดีขึ้นหลังจากที่มาออกจากเมือง ข้าบอกเจ้าแล้วว่ามันยาก ที่จะกำจัดเลไลท์นี่คาริอยู่ไหนแองเจเล่สงสัย เจ้าเข้าเมืองไปพร้อมกันใช่ไหมข้าไม่รู้เลไลท์กำลังดื่มไวน์ในห้องนั่งเล่นหลังจากที่อาบน้ำและก็มีบางอย่างผิดปกติข้าไม่รู้แม้ว่าคนไหนเป็นเลไลท์ตัวจริงสติกมาส่ายหัวก็ จบนะครับกับการ spoil สามสิบกว่าวินาทีนาทีนะครับก็ อ่าผมจะพูดเร็วๆมากเลยนะครับเพราะมันเป็นการ spoil นะมันไม่ได้แบบอ่านเต็มๆนะเดี๋ยวผมไปอ่านเต็มๆตอน วันพุธนะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปใครอยากอ่านก่อนได้ก็ สามารถอ่านก่อนได้เลยนะครับพิมพ์ The Wizard World ใน Google ก็น่าจะเจอแล้วนะครับ ผมไม่อยากทิ้งลิงก์นะครับว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังได้นะครับก็ ไปนะครับสวัสดีครับอ่าหนึ่งนาทีพอดีไหมโอเคหนึ่งนาทีพอดีไปนะครับสวัสดีครับ